นี่คือหนึ่งในข่าวที่ช็อกวงการลูกหนังมากที่สุดครั้งหนึ่ง ซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสาม ย้ายออกจาก เอ ซี มิลาน มาอยู่กับนิวคาสเซิลด้วยความคาดหวังอันสูงลิบ เขาถูกแบนยาว สิบ เดือน จากคดีพนันฟุตบอล และนั่นคือสิ่งต้องห้ามของวงการลูกหนัง แฟนบอลสาลิกาดงช็อกกับเหตุการณ์นี้ แต่สิ่งที่เปลี่ยนทุกอย่างคือการกล้ายอมรับ ฝึกซ้อมทุกวัน แม้จะไม่มีเกมให้ลงเล่น วิ่ง วิ่ง และวิ่ง เพื่อรักษาสภาพร่างกาย และมากไปกว่านั้น คือการซ่อมแซมตัวตนจากภายใน สิงหาคม สองพันยี่สิบสี่ เขากลับคืนสู่สนามอีกครั้งด้วยความมุ่งมั่น ที่ไม่ใช่เพียงเพื่อพิสูจน์ตัวเอง แต่เพื่อขอโทษแฟนบอลผ่านความทุ่มเท คุมจังหวะเกมได้อย่างยอดเยี่ยม การแย่งบอลที่ดุดัน การผ่านบอลที่แม่นยำ การยิงไกลสุดเฉียบขาด นี่คือนักเตะที่ชีวิตเกือบพังทลาย แต่กลับมาได้ด้วยแรงบันดาลใจในการลุกขึ้นสู้ เขาคือหัวใจสำคัญในแดนกลางของนิวคาสเซิล ซานโดร โตนาลี่